น้องมาแล้วจ้า ใครอยากชิมอันไหน นี่ช็อกบอลก็มา น้องฮิปโปก็มา นี่ช็อกโคนก็มาจ้า
นี่ ลา
กินไหมกินไหม บราวนี่ก็มา นี่วันนี้เราได้คินเดอร์ฮิปโปมา เป็นยังไงเนาะจะน่ารักสมคำล่ำลือเปล่า มาดูกันเลย หนึ่งกล่องมี5ตัว ต้องเรียกเป็นตัว อ่ะปินถือ
ชึบ
1 2 3 4 5อ่ะเฮียลองเข้ามาแกะใกล้ๆ
ดูสิ
ดูแพ็กเกจเขาน่ารักตะมุตะมิใส่กระโปรงเต้นเขาเรียกว่าอะไรนะ เต้นบัลเล่
ลายแต่ละลายกันด้วย
<laughs> เอาไม่เหมือนกันเหรอไหนดูดิ
ลายไม่เหมือนกัน
อ๋อมันเล่นกีฬ
อันนี้เป็นผู้หญิง
คนหนูเป็นดีเจ
า
ของหนู
เหรอ
เป็นเต้นบัมเต้นระบำบัมบัม
อุ้ยอุ้ยหล่น อันนี้เล่นเซิร์ฟสเก็ต
เต้นระบำ
ดีเจ
อันไหนเรามาถือเลี้ยง5อัน นี่ของเฮีย เดี๋ยวแม่เนี่ย
เดี๋ยวหนูถือให้
<laughs> นี่ตรงนี้ดิ มองไม่เห็นหน้าปิ่นหน้าปิ่นลงมา เออ นี่เข้ามาอีก มองไม่เห็นว่าเป็นกีฬาอะไรบ้าง ของปิ่นอะไรอ่ะ
ของหนูเป็นเหมือนถ่ายรูป
เป็นนักท่องเที่ยวเอาถือ
นักท่อง
นักเที่ยว แล้วก็บัลเล่ แล้วก็วอลเลย์บอล ส่วนอันนี้เซิร์ฟสเก็ตของเฮียอะไรนะ
ดีเจ
ดีเจมองไม่เห็นหลุดเฟรมจ้า นี่ อ่ะชิมกันเลยดีกว่า
มา ชิม
แม่ชิมบัลเล่ดีกว่า
หนูชิมถ่ายรูปนักท่องเที่ยวดีกว่า
<coughs>
เราเป็นสารสเก็ตเราก็ต้องเล่นกินสเก็ต
ไม่ใช่ดีเจ โอ้
ถ้าเป็นสเก็ตต้องกินสเก็ต
เฮียได้แล้วเหรอ
โอ้
ละลายปะ ลืมแช่ตู้เย็นไว้หน่อย
อะไร
แท้แดน อันไหนหน้าน้องนะ นี่หน้าน้อง เอามาโชว์เฮียมาโชว์
น้องละลายไปหน่อย
เห็นไหม เอามาใกล้ๆ นี่ เฮียหลุดเฟรมปินอย่าไป ฮิปโป ลุยกันเลย
อืม
ไส้แน่นมาก
แตกเลย
อร่อย
คินเดอร์จอย
สมราคา กล่องนี้ 140 กว่าบาทป้าจำไม่ได้ ยังไม่รวมค่าส่งนะ
อร่อยสมราคา
อร่อย อร่อย
คุ้ม
คุ้ม
บ๊ายบาย
หมดแล้วอยากกินอีกอะอร่อย
หมด
หมดจริง